เอาละครับ สวัสดีครับผมกอพบผม newzkung กับการรีวิวเกม Scribblenauts Unlimited Part ที่ 2 นะครับ โอเค เรามาต่อเลย เราขอ อะไร สร้างและคุณใหม่รอบหนึ่งแล้วกัน เอาตอนนี้เอาที่แบบ ไม่ร้ายไม่โจมตีตัวอื่นได้ไหม เอาเป็น tame tame แปลว่า เชื่อง tame blue และคุณ โอเคเอามาเลย ได้ด้วย โอเคฮัลโหล ทำไมกลายเป็น zombie ใจเย็นๆเป็น zombie สิเฮ้ย เอาไงดีวะ Use notepad pick up โอ้หยิบไปด้วย โอเค นี่อะไร What is this ST asterisk go โอเค อะไรคือ ST โอ้เฮลิคอปเตอร์ ยินดีต้อนรับสู่ STS asterisk แล้วกูอยู่ไหนอะ นี่อะไรเนี่ยโรงพยาบาลบ้าแล้ว <laughs> นี่ฮออันนี้ตัวนี้เป็นไข่หัวใจมีหัวใจด้วยเยโด มีคนป่วยเจ็บหัวกับคุณ วันนี้ <laughs> จับไข่ทีนึงแล้วก็ปล่อยไว้นี่ เร็วบ๊ายบายโอเค ขอเป็น ลายโบได้ไหมลาย เอเบิลเขียนงี้ป่ะลายเอเบิลเทมใจแอน และคูน อ่ะขอตัวใหญ่หน่อยเยี่ยมยอด กูลืมใส่น้ำเสียเงิน ลาย เย็ดโด สุดยอดนายเป็นอะไร อันเดดเคนโบ เดี๋ยวนะ โอเคเอาใหม่ครับ แม่งเด้งศาสตร์ แล้วตอนนี้มัน reset ใหม่วะเนี่ย และคุณผมยังอยู่ป่ะโอ้ยังอยู่โอเค มันจะ object อะไรนักหนาไม่เข้าใจเลย รำคาญมากเลย เกต Steam แม่ง connect ไม่ได้ Steam หาอะไรไม่รู้ โคตรเบื่อเลย ช่างมันไปตามมันดีกว่า อะไรที่เราทำมากินเนี่ย Light Giant Tame Tame Giant Liable ก่อน Liable Tame Giant Blue Giant เขียนผิด Giant Blue และคูณ Fly ได้ไหม Flyable ด้วย โคตรยาว Flyable Fly Flyable ขี่ได้บินได้ เชื่องใหญ่สีน้ำเงินด้วย อ้าวไม่มีปีกไหม อะไรไหม ไล่โอเคเร็ว งงแม่เงินตัวนี้ช่างเลยเจ็บจุงเบยอะไรเนี่ยเว้ย ฮัลโหลนายต้องการอะไรจ๊ะ Give me something that I can perform เดี๋ยวเพิ่ง อะไรเนี่ยอะไรนี่คืออะไรเนี่ยมันฝรั่งยาหรืออะไร แล้วทำไม frame rate 15วะเดี๋ยว perform surgery อุปกรณ์ในการผ่าตัด กดออกไงวะ ทำไม frame rate เหลือแค่12วะ เอาอะไรดีวะมีผ่าตัด ใน surgery อ๋อ มั่ว ไม่มีเวรกรรมใน surgeon นะ ในไม่ได้ นิด ใน key surgeon king size surgeon คืออะไรวะ จะได้แล้วกระตุกโอ้ หมอผ่าตัดขนาดยักษ์ DNA อ้าวเฮ้ยผ่านเฉยเลย ผ่านจริงดิ เฮ้ย ผ่านจริงดิ ผ่านจริงด้วยโอ้โหเนี่ยนะ frame rate กระตุกโอ้ย ตีฉันทำไมไม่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 และคุณไม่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  แม่จ้าโอ้ยสัตว์ชิบเป่งละ ไปเอาไป ทำไมเป็น zombie กันหมดเลยโอ้เวรกรรมแล้ว เวรแล้วไม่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  ตีมันตีมันตีมันไม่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  use animal ไอ้สัตว์และคุณก็ จะตายแล้วกระโดดยังไงวะกระโดดกระโดดกระโดดไม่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  ไม่ อิตาแพเชียเอาไปอย่างนี้ และคุณจัน ไอ้สัตว์เดี๋ยวตามฉันมาอ้ายตาย ไม่ ออกไปออกเดี๋ยวนี้ไม่ กรีด โอ้ zombie ชิปเป่งละ ไม่ไม่เพิ่ง เอาใหม่ก็ได้ ไม่ได้เปลี่ยนให้เป็น zombie เลย เมืองนี้ชิบหายไปวอดหมดแล้ว เอาใหม่ก็ได้วะ เอา funny man ไปอีกรอบหนึ่ง ไงวะ โอเคโอเค เอาไปเลย ไม่ต้องเปลี่ยนเป็น zombie เลย โอเคไหม ไลเอเบิล ไลเบิลเทม ใจแอนบลู raccoon โอเค ไล โอเค เอาไม้สาดขึ้นไป เข้าไปใน ST S อีกรอบหนึ่ง เสียเวลาเราชิบหายเลย โอเค มันยังอยู่อ่ะ อะไรวะ อยู่ชั้นนี้ไปเลยนะไม่ต้องตามฉันนะ อะไรฮัลโหลต้องการอะไร Help me laugh again ทำให้ฉันรอทีหนึ่ง กดไป ตอนนี้ Make me laugh again เอาอะไรดีวะ ทำให้ฉันหัวเราะอีกทีหนึ่ง อะไรตลกตลก จะดูอะไรดีวะ แรงเงา แรง เงา โอเคเอาแรงเงาไป นากะ แรงนากะเลนี่นากะ ตุ๊กแกฝนตกมาว้าว เมดูซ่าอะลงไปเลย โอ้โหข้างล่างน่ากลัวมากเลย ฉันขำ อะไรดีอะ ฟัน ง่ายๆจะมีอะไรฟันแฟนพัดลม คน เป็นคนด้วย แฟนฮัลโหล ขำหน่อยสิจ๊ะ ไม่มีลาดาเกน อะไรดีวะหัวเราะอีกทีหนึ่ง หัวเราะหัวเราะ สมาย ยิ้มสิจ๊ะ แล้วเนี่ย มันจะเอาอะไรมันขำดีวะ Make me laugh again คิดไม่ออกเว้ย เนี่ย object ไม่ใช่ object add adjective ดีกว่า ไม่กระตุกกระตุก เบื่อจริงเลย คอมกู large อ่ะคำเนียง large ใหญ่เลยเหรอหัวเราะหัวเราะได้ไหม ไม่มีหัวเราะเลยไง large จริง หัวเราะหน่อยสิ ฮ่าฮ่าฮ่าโอเครอดแล้ว The best medicine วิ่งในคันนี้เหรอช้าจัง กระโดด โอเคขึ้นไปข้างบนเลยขึ้นไปสิขึ้นไป ขึ้นไปโอเค ฮัลโหล มีปัญหาอะไรจ๊ะ มันเป็น zombie อ่ะ ไม่เอา นั่นนายเป็นอะไรหัวใจขาดเลือดโอ้ยหัวใจกลายเป็น zombie เวรกรรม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  ต้องการอะไร Black Knight คุณหมอลบไป I need new equipment for this hospital ต้องการอุปกรณ์ใหม่เอาอะไรดี มันมีอะไรวะที่ เป็นเครื่องผ่าตัดดาวินชี ใช่ป่ะ <laughs> มันเป็นคนเลย ไม่ใช่แล้วโอ้ย zombie ชิบหายแล้ว เครื่องผ่าตัด ใหม่เดี๋ยว เครื่อง ชิปเครื่องผ่า ไม่มี อุปกรณ์ผ่าตัด อุปกรณ์ผ่าตัดมีดหมอน้ำเกลือ saline solution ปะ ใช่ป่ะ มันไม่ใช่น้ำเกลืออย่างงี้ เวรกรรมแล้ว เป็น zombie กันหมดแล้ว ฮาร์ด อุปกรณ์ผ่าตัด นึกไม่ออกไว้ มันเรียกว่าอะไรหูฟัง เครื่องปั๊มหัวใจอ่ะ กูจะหาภาษาอังกฤษได้ที่ไหนวะเนี่ย โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอด ไม่น่ามาที่นี่ก่อน เครื่องมือหมอ ออกที่นี่ได้ไหมไม่ไหวละ นึกภาษาอังกฤษไม่ออกโอ้ยยากเกิน ไอ้สัสนี่ตัวอะไรเนี่ยโอ้มันแดกกันเองหมดแล้ว ไอ้สัส โอเคเราดูข้างนอกกันก่อนดีกว่าข้างในนะมันสับยากเกินนึกไม่ออกแถม zombie เต็มไปหมดเลยเซ็งเว้ยอันนี้อะไรรถยนต์โอเค รถห้ามจอดด้วย เราทำอะไรกับรถยนต์ <laughs> ขวางเป็นกรรมวิ่งได้เร็วแค่นี้ยังไง What this I am parking illegally ฮะฉันจอดรถผิดที่ผิดทางเลย ฮัลโหลนี่อะไรมันมดเหรอ Lonely cockroach <laughs> แมงสาบนี่หว่า รถพัง รถซ่อมต้องเอาหมอมาซ่อม Create object doctor doctor car หมอซ่อมรถ <laughs> หมอรักษารถ เหมือน goalkeeper ผู้รักษาประตู มันจะค้างทำไม ด็อกเตอร์ไม่มี dog pole dog pole car รถคันใหม่คันหนึ่ง เวรกรรม ปึ้ง attack แม่งเลย ขยับสิเฮ้ย เฮ้ย ขโมยรถกูไปไหน เฮ้ยอย่าชนอย่า ทำไงดีวะอยู่ เกียร์ object มึง จอดผิดที่ผิดทางมันทำไงดีวะ รถยกมันภาษาอังกฤษว่าอะไร คำมันศัพท์ก็ยากเกินไปนะ รถกระบะรถ ขุดดินรถอะไรดีวะ รถจี๊ปไม่ได้ ภาษาไทยยังนึกไม่ออกเลย รถ มันเรียกว่ารถอะไรครับบรรทุกรถ รถดันรถโว้ รถ ปิกอัพพยาบาลรถพ่วงรถพ่วง รถพ่วงเหรอโว้ยสายคา ได้ป่าวะสาย คา แม่งกระตุกจังเลย ไฟล์แม่งก็ใหญ่มากเลย render มาใหญ่กว่า นั่นอีก โอ้โหรถลากมึง เวรกรรมมาสภาพนี้เลย ไม่ผ่านก่อนดีกว่าไม่ไหวแล้วนึกไม่ออกเว้ยจับ render มาบอกตรงว่าไฟล์ใหญ่กว่า เดี๋ยวขับปอนนี่ นี่อะไรนี่ต้องการอะไร Place someone in the phone booth side make a side kick for me ใส่เป็นคนในตู้โอ้ซูเปอร์แมน ซูเปอร์แมนแบทแมนสไปเดอร์แมนฮีแมนอะไรก็ช่างซูเปอร์แมนได้ไหมสเปียร์แมน เซลแมน ไซบีเรียนไม่มีซูเปอร์แมนนะสเปียร์แมนสเปียร์แมนก็ได้สเปียร์แมน โอ้เยโดรเข้าไปเลย เป็นยังไง โอ้กลายซูเปอร์แมนแล้วเย็ดเคฮีโร่ แล้วไง It's a bird. It's more than a bird. It's more than a bird. More than some beauty. โอ้เย็นสบายจังเลย You can pay now. Pay as back with butter. โอเค ท่านี้มีอะไรไหม เวฟแม่งสลบโอ้นั่นอะไรคันโยกด้วย What this? Create a new ฮะอ่านไม่ทัน <laughs> Create a new fountain for the city. Place an object in water, then flip the switch. Fountain pool fountain ต้องเอาอะไรลงใน น้ำสักอย่าง แม่ง frame rate ก็ตกจังเลยนะ ลงในน้ำ เอา fountain กูเขียนผิดใช่ไหม ช่างมันเดี๋ยวค่อยแก้ แก้อะไรกันแล้ว fountain เขียนไงวะ เดี๋ยวก็รู้ว่า บูม โอ้ยมั่วมากเลย fountain เนี่ย ไม่ใช่แล้ว มันระเบิดทำไม โอเค คันโยก interact ขยับดิโยนเข้าไปโยนเหรียญเข้าไปโยนเหรียญแล้วไง Fountain the city <laughs> บ่อระเบิดได้ไหมเอ้า งงเว้ย <laughs> นี่เป็นอะไร <laughs> เหมือนระเบิดจะจมน้ำตาย <laughs> เวรกรรมกรรมเว้ย อันนี้อะไร เริ่มมีขยะอะไรมาด้วย โอเคนั่นก็ช่วยเหลือใช่ไหม เป็นดาวเลยคำโคตรสตาร์มีกันนั่นใกล้ฉันสิ โอ้ย กดไม่โดนเลยโอเคฮัลโหล Play Classic Carnival Game เล่นเกม Carnival ธรรมดาเพื่อชนะ โอเค อะไร save ด้วย โอเค Carnival Game Start Start แล้วไง มีมินิเกมอะไรหรือเปล่าเนี่ย ฮัลโหลโอ้ และคุณกูหายไปไหนเนี่ย โอ้ฮัลโหล The carnival is in town throw something to knock โยนบางอย่างที่จะ knock โอ้ชื่อกันชื่อตลกเลยโอเค throw something to knock bottle ball Big ball ball ตัวเม็ดด้วย เปียโดมาเป็นฝูงเลย เดี๋ยวคิดถึง target throw มาเป็นฝูงเลย โอเคก็มีอีกลูกหนึ่ง หมดแล้วอะไรวะ What the อ๋อ นี่ throw something to pop the balloon โยนอะไรบางอย่างที่จะสามารถ ทุ่มใส่บอลลูนได้ ลูกดอกภาษาอังกฤษว่าลูกดอกลูก ภาษาอังกฤษก็คือ ลูก คิด ดอกก็คือ flower เขียนมากเลย flower คิด ไม่มีคิดอีกเวรกรรม king flower ราชาแห่งดอกไม้ โอเค ปลาแม่งเลยมันแหลมเหมือนกันนะนี่คือลูกดอกนะครับลูกดอก พอมัน ลูกดอกคือปลาไป แม่ง ไม่ช่วยอะไรเลย มงกุฎบนหัวเนี่ยลูกดอกภาษาอังกฤษว่าอะไรวะลอลิงอยู่ไหนวะ ดิกกูก็ คิดดิ ดอก ดาร์ตโอเค เดมีดาร์ต ดาร์ตเฉย hyper giant dart บังกูอีก โอ้โหใหญ่จริง ปาไป throw it ปุ้งปุ้งปุ้ง triple kill โอ้โห yeah แล้วไงต่อโอ้ what the throw something to hit the tank บ้าเลยอะเดียโอเค ฮัลโหลสารตกน้ำฮัลโหล โอเคเรามีอุปกรณ์ให้ปลาเยอะแยะมากมาย ปลาแม่งเลย น้ำปลาโยนมันใส่โยนใส่ไม่ได้โอเคเราปลาก็ได้วะ เอ้ยมันเก็บลูกบอลสิ โอเคปลาแม่งเลย throw it ไม่โดนอีกเอาโดนอ่ะ เอ้ยเนี่ยเอา เสียงไปตกน้ำมันตกเองเวรกรรม โอเค รอ ผ่านแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้งงจังเลยโอ้ตึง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 เย่ฮู get the star แล้ว เอาไปถอยเด็กกี่ดาวเนี่ย998ดวง หรือ997ดวงเพื่อที่จะไปเอาเงินในคืนครับ สองเองได้สองเองอ่ะขาดเรื่องเยอะ Total Starlight 2โอเค continue โอเค สำหรับ part นี้คงขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ โอ้ยคุณกลับมาแล้วเพราะผม newzkung ในใหม่ก็น่าสำหรับวันนี้สวัสดีก่อนนะครับ บ๊ายบาย